กาแฟอร่อยอร่อยจ้า กาแฟอร่อยอร่อย ต่อด้วยกาแฟอร่อยอร่อยอีกถุงหนึ่งค่ะ น้ำแข็งเยอะๆ ตามที่ลูกค้าชอบนะคะ กาแฟอร่อยอร่อย น้ำแข็งเยอะๆ กาแฟอร่อยอร่อยเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปส่งลูกค้ากัน ต่อด้วยกาแฟอร่อยอร่อยอีกแก้วหนึ่งค่ะ เข้มเข้มอร่อยอร่อย กาแฟเข้มเข้มอร่อยอร่อย เข้มเข้มอร่อยอร่อย คุณลูกค้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวก็จะไปส่งแล้ว ต่อด้วยชามะนาวอร่อยอร่อย บรรยากาศตลาดนัดค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ <laughs> ร้านไก่ทอดกำลังทอดนะคะ ร้านส้มตำพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ร้านน้องอายก็พร้อมแล้วนะคะ ผักสด ร้านหมูน้องน้อยก็มาแล้วจ้า บรรยากาศตลาดนัดคันธุลี ร้านน้ำหมา ร้านแว่นตาก็จะพร้อมแล้วนะคะ พร้อมในการขายแล้ว ขายดีปังๆกันทุกร้านนะคะ ส่งกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านค่ะ สุขสันต์วันพุธนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านค่ะ